สำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะพาไปดูบรรยากาศครับผมกับเวทีเซิ้งข้ามโลกฮะจะเป็นยังไงต้องติดตามกันครับผมกับหนุ่มคนนี้นั่นก็คือพีสะเดิดนั่นเองครับเรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์เลยทีเดียวครับ สำหรับปีนี้นะฮะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์เลยครับที่คนเข้าชมคอนเสิร์ตนั้นล้นหลามมากกว่าทุกปีครับเรียกว่านับหมื่นๆคนเลยทีเดียวครับงานครั้งนี้เนี่ยได้พีสะเดิดฮะขึ้นแท่นเป็นศิลปินหลักทำการแสดงมากกว่า 2 ชั่วโมงด้วยกันครับโดยขนเพลงดังของตนเองและก็เพลงประจำงานในประเพณีต่างๆครับผมประกอบกับการโชว์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซิ้งบั้งไฟโขนหุ่นกระบอกเชิดหนังฟันดาบสาวชนเผ่าชาวเหนือและก็งานประเพณีต่างๆแบบอลังการเลยทีเดียวครับบ่งบอกถึงความงดงามในแต่ละภาคของประเทศไทยที่ยกมาให้ในงานนี้ครับเรียกว่าจัดเต็มสนุกสนานอย่างมากครับงานนี้เรียกว่าสะกดตาทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติสร้างความภูมิใจอย่างมากเลยทีเดียวครับและเป็นอีกหนึ่ง Soft Power ของเมืองไทยฮะที่นำดนตรีแนวร็อกอีสานผสมกับศิลปะวัฒนธรรมไว้อย่างลงตัวกับงาน I Love Thailand Leiden Belgium นั่นเองครับกับกลุ่มทำงานที่เรียกตนเองว่าสวัสดี Organization เป็นการรวมตัวกันของคนไทยและก็คนเบลเยียมที่ทำเป็นจิตอาสาที่มีหัวใจรักประเทศไทยที่รวมตัวกันสร้างงานดีๆถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยให้สายตาโลกนั้นได้ชมกันนั่นเองฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนลูกทุ่งอีสานสายร็อกนะฮะที่ดัน Soft Power ประเทศไทยนั้นไปให้รู้จักกันทั่วโลกจริงๆเลยครับผมแต่ในส่วนของงานของเราก็คืองานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นั้นนะครับยังคงเดินหน้ากันต่อเนื่องนะฮะในส่วนของการโหวตยังสามารถโหวตกันได้ผ่านทาง 4 ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ฮะและก็ไปลุ้นผลพร้อมกันในวันที่ 27 กันยายนนะครับก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะครับกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้บ๊ายบายครับ